ข่าวการลาออกจากตำแหน่งสสของ3รัฐมนตรีเพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนในสภากลายเป็นประเด็นร้อนแรงและน่าจับตาว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่โดยข่าวดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นภายหลังผ่านศึกอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ค่ะว่ามีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะลาออกนะคะโดยมีรายงานว่าเป็นไปตามแผนกระชับพื้นที่ในสภาของพรรคเพื่อไทยค่ะหลังเกิดปัญหาพ่ายแพ้ในเกมนับองค์ประชุมของพรรคก้าวไกลทำให้มีการหยิบยกกรณีสภาล่มขึ้นมานะคะในก่อนหน้านี้ค่ะ อีกทางนะคะไม่มีสสฝีปากกล้าค่ะหรือว่าองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนะคะที่จะต่อกรกับพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งการให้ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อของรัฐมนตรีนั้นเหมือนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู แต่เมื่อมีข่าวออกไปนะคะก็มีการจับตาและเพ่งเล็งไปที่บรรดารัฐมนตรีค่ะที่ควบตำแหน่งสสซึ่งยังเหลืออยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและคุณเกรียงกันตินันค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้สื่อข่าวไปถามความเห็นของคุณสุทินนะคะก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่ได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะโดยขอไปพูดคุยกันในพรรคก่อนว่าจะเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามค่ะการให้รัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งสสนั้นนะคะถูกตีความทั้งในเชิงบวกและเชิงลบค่ะ โดยทางหนึ่งเนี่ยมองว่าทำให้ขาลอยนะคะเมื่อพ้นจากอำนาจรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีตำแหน่งสสในสภารองรับอีกโดยเฉพาะอำนาจต่อรองของกลุ่ม2สคือคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะนั้นได้รับผลกระทบมากทีเดียวค่ะเพราะว่าตัวเลขของสสในมือนั้นหายไปถึง2เก้าอี้ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะยังคงมองในเชิงบวกค่ะโดยตีความว่านะคะการที่2สนั้นหลุดเก้าอี้สสบัญชีรายชื่ออาจจะเป็นผลดีเป็นการการันตีหรือไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในเก้าอี้รัฐมนตรีไปแบบอยู่ยาวค่ะหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีในอนาคต แต่เบื้องลึกการเมืองที่มีความสลับซับซ้อนนะคะว่ากันว่า3รัฐมนตรีนั้นถูกจิ้มมาเป็นลายตัวบุคคลทีเดียวค่ะซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้ตั้งแต่มีข่าวว่ารัฐมนตรีจะทิ้งเก้าอี้สสนั้นจนถึงขณะนี้นะคะมีเพียงคุณประเสริฐเท่านั้นค่ะที่ยอมลงนามลาออกจากตำแหน่งสสแต่ในส่วนของคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะนะคะยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งสสแต่อย่างใดค่ะโดยมีรายงานออกมาด้วยว่าพวกเขาเองก็ข้องใจอยู่เหมือนกันค่ะที่ตกเป็นกลุ่มเป้าหมาย ขณะที่ในเพจ Facebook ของคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศิวิไลโพสต์ข้อความในเพจ Facebook สั้นๆค่ะว่านายใหญ่โกรธมากพวกรมต.ไม่ช่วยไม่ปกป้องให้เต็มที่โดดเดี่ยวถูกสวคปท.หมอวรงค์บี้จึงบีบลาออกจากสสระนาวช็อตต่อไปคือถีบออกจากรมต.เร็วๆนี้ซึ่งก็น่าสนใจและน่าติดตามนะคะว่าช็อตที่คุณมงคลกิจพูดถึงนั้นจะเป็นเพียงจินตนาการหรือเกิดขึ้นจริงค่ะ